มองเห็น ความงามในพื้นป่า มองไปข้างหน้า เห็ดป่ามากมาย
งามมาก
เก็บเบอร์รี่สีสันสดใส เรื่องราวมากมาย จะพาคุณไปเที่ยวชม
เก็บเห็ดอีกแล้ว สวัสดีกันนะคะ พบกันในป่าเห็ด เหลืองงามๆค่ะ สามดอกแรก
สวนผักในกรีนเฮาส์ ยามเช้าของชนบทสวีเดน
สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ เห็ดเหลือง
ลมหนาวสายน้ำไหลเย็น ด้านบนก็เป็นพื้นน้ำแข็งสุดตา
ดอกนี้เห็ดปลวก
จะพาคุณไปตกปลา
บานแล้วแต่ยังแน่นอยู่นะ
ชีวิตติดป่า
ขาเห็ดยังแน่นอยู่นะ
บายมัสลิน
ตรงนี้มีอีกดอกนึง
ไออุ่น ลมร้อนกลับมาใหม่
นี่ โอ้โหยาวมากเลย
จะพาคุณไปเที่ยวชมทะเล
เดี๋ยว เดี๋ยวแต่งทีเดียวนะ แต่งขาทีเดียว
ชีวิตติดป่าบายมัสลิน
อาจจะต้องตัดขาออก
มัสลินเป็นคนไทย
อันนี้เหมือนจะเริ่มแก่
ที่อยู่ในสวีเดน
หรือเปล่า มันก็ยังได้อยู่นะ
เฮ
พูดถึง้ว่า ยังได้อยู่นะ
เฮ้
อ่ะ ปวกสามดอก
ชีวิตติดป่า
ดอกบานๆสามดอกแต่ขายังแน่นอยู่
ชีวิตติดป่า บายมัสลิน
ป่าท้ายหมู่บ้านค่ะวันนี้ มีเวลาเก็บอยู่ น้อยนิดนะคะ ก็เลยเออแวบออกมา ป่าท้ายหมู่บ้านเนาะ ยังเล็กอยู่ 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 เพิ่งขึ้นมา เอาไปสัก สองสามดอก ดอกใหญ่สุดมาก่อนนะคะ เดี๋ยวดูดิ มีอีกไหมดอกใหญ่ เออ ตรงนี้มีดอกใหญ่อยู่ ป่านี้มีทุกเห็ด เห็ดเหลือง เห็ดดำ เห็ดปลวก เห็ดขาส้ม เห็ดดิน นี่ดอกใหญ่แล้วดอกนี้ นี่ก็คือเห็ดขาส้มนะคะ Rödgul trumpetsvamp จุดเด่นก็คือขาเขาจะเป็นสีส้มโอรสค่ะ มีความเปราะค่ะ เปราะกว่าเห็ดดำเยอะเลยนะ เก็บอย่างระมัดระวังอย่างเบามือนะคะ หนึ่ง นี่ค่ะ เห็นไหม เก็บได้แล้วรุ่นนี้ โตขนาดนี้เก็บได้แล้ว คิดว่าเขาอาจจะเพิ่งมานะ มีความรู้สึกเหมือนเพิ่งมา เพราะว่าดอกที่เจอมันยังไม่แก่ ดอกเล็กเอาไว้ก่อนนะ เอาดอกใหญ่มาก่อน คิดว่าเราคงต้องถอนไปก่อนนะคะ เพราะว่า เดินเข้ามาค่อนข้างลึก กลัวออกจากป่าไม่ทันไปรับงานโทรศัพท์ กลัวกลับบ้านไม่ทันไปทำงานทางโทรศัพท์ ต้องทำเวลานิดนึงค่ะ อู้เยอะเลย เยอะเลย เยอะเลย เห็ดเยอะเลย ปีนี้มาทันเวลาค่ะ เห็ดไม่แก่ ปีที่แล้วมาตอนที่มันเริ่มวายนะ คิดว่า อู้เยอะเลยค่ะ เห็นไหม เยอะเลย เยอะเลย กำลังสวย กำลังงาม กำลังน่าเก็บ น่ากินเชียว ถอนถอนไปก่อนเลย เราจะหลีกเลี่ยง ไม่ ไม่ขยับเท้าบ่อยนะ เพราะว่าการที่เราขยับเท้าบ่อย ความเสี่ยงที่เราจะไปเหยียบโดนเห็ดเล็กๆที่มันยังไม่โต หรือที่กำลังจะโผล่พ้นผิวดินเนี่ยมันสูงค่ะ ป่านี้เราจะกลับมาอีกนะ เพราะว่าเห็ดเยอะมากค่ะ สวยงามมากเลย โตกำลังน่ากินอ่ะ ปีที่แล้วมาช้าไปนิดนึง เห็ดมันเริ่มเปื่อย มันไม่ค่อยสวยละ ไซส์เดียวกับเห็ดเหลืองเลยนะเนี่ย บางขาก็เปราะค่ะ ขาดมาเลยก็มี ยังเล็กอยู่เห็นไหม เล็กเกินเอาไว้ก่อน เล็กมากเลยเห็นไหม เอาไว้ก่อน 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 เดี๋ยวกลับมาใหม่ นี่ค่ะ มันเพิ่งมาค่ะป่านี้ ส่วนมากยังไม่โผล่ โผล่มาแล้วเล็กๆก็เยอะ โผล่มาแล้วโตแล้ว นิดหน่อย เลือกเก็บเอา ดอกสองชั้น เห็นไหม มีสองดอกในดอกเดียวกัน ติดริมน้ำเลยตรงนี้ แถวนี้ เยอะเลย เยอะเลยค่ะ เยอะเลยเห็นไหม น้ำอยู่ตรงนี้เลย เห็ดมันก็ขึ้นตรงนี้เลย ริมน้ำจริงๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปตัดที่บ้านนะรุ่นนี้ สรุปผลงานรอบนี้ค่ะ ช่วง เช้า ช่วงเช้าแต่บ่ายแล้วนะ เดี๋ยวกลับบ้านแล้วค่ะ ใกล้ได้เวลาทำงานละ เดินเข้ามาค่อนข้างลึกนะคะ เราก็ต้องเผื่อเวลาเดินออกเนาะประมาณ สิบห้า นาที นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ โอ้ย ต้องชมความงามเห็ดดิน เห็ดดินแฝด ก่อนออก ใหญ่มาก นี่ค่ะ อันนี้บานแล้วเราไม่เอา ใหญ่มาก เราดอกตูมเนี่ย ดอกตูมต้องเอาค่ะ นี่เห็นไหมสวยด้วย อ้าว
มองเห็น ความงามในพื้นป่า มองไปข้างหน้าเห็ดป่ามากมาย เก็บเบอร์รี่สีสันสดใส เรื่องราวมากมาย จะพาคุณไปเที่ยวชม
อันนี้เห็ดอะไรเอ่ย ผึ้งหวานนะเนี่ย
สวนผักในกรีนเฮาส์ ยามเช้าของชนบทสวีเดน ลมหนาวสายน้ำไหลเย็น
อืมไปละ และนี่ก็คือเห็ดผึ้งหวาน
ด้านบนก็เป็นพื้นน้ำแข็งสุดตา
หางตาเหลือบเห็น
จะพาคุณไปตกปลา
เห็ดอะไรหน้าตาแปลกๆโผล่ขึ้นมาจากผิวดิน
ชีวิตติดป่า
เออ ปรากฏว่า เป็นอย่างที่คิดไว้อะ
บายมัสลิน
สงสัยว่ามันคือเห็ดผึ้งไง ปรากฏว่าใช่จริงๆด้วย อ่อนๆเลย
ไออุ่น
ไม่แน่นะเดี๋ยวอาจจะมาดอกอื่นๆตามมา
ลมร้อนกลับมาใหม่ จะพาคุณไปเที่ยวชมทะเล ชีวิตติดป่าบายมัสลิน มัสลินเป็นคนไทย ที่อยู่ในสวีเดน เฮ้ เฮ้ ชีวิตติดป่า ชีวิตติดป่า บายมัสลิน
Klockan har sprungit iväg när Monica äntligen kan påbörja körningen. Bilar. Men när jag började köra lastbil nittonhundraåttioett, jag tror att vi var fyra.